ทักทาย FC ตี้ก่ำลังฮับชมช่องแม้วฟินแลนด์ Chanel กู้ผู้กู้คนเจ้า วันนี้แม้วเอาสูตรวิ่งล่างตั๋วเดียวนะเจ้า เมื่อใดก็เมื่อแม่นๆ ละเจ้า เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นเด้อ ว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือว่าจะย้างนะเจ้า แม่นแต๊นะเจ้า สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วตึงหมดนะเจ้า ก็แปดงวดนะเจ้า ต่อไปเฮาจะไปต่อเป๋นงวดตี้เก้า ว่าจะไปต่อหรือจะย้างเจ้า ก่อนจะมาผ่อตั๋วเลขนะเจ้า คำเตือน คลิปในวิดีโอนี้ทำมาเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเต้าอั้น บ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายกู้ชนิดนะเจ้า ก็จงใจ๊วิจารณญาณในก๋านฮับชมตวยนะเจ้า เดี๋ยวแหม 2-3 วันนะเจ้า ก็จะเอาสูตรสองตั๋วล่างตรงนะเจ้า หกชุดมาฝากหื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นนะเจ้า ถ้าท่านใดตี้ชื่นชอบคลิปของแม้วก็กดกระดิ่งก๋างแจ้งเตือนเข้าไว้นะเจ้า เดี๋ยวเวลาแม้วลงไปก็จะได้ เปื้อนๆ เฮาจะได้หันกั๋นนะเจ้า เฮามาเริ่มกั๋นเลยนะเจ้า สูตรนี้เฮาจะใจ๊ 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง เจ็ดคงที่ 9 บวก 0 เป๋น 9 9 บวก 8 เป๋น 7 7 บวก 7 เป๋น 4 4 บวก 1 เป๋น 5 5 บวก 0 เป๋น 5 5 บวก 7 ก็ได้ 2 ต่อมาเลขออก 42 เลข 2 เข้ามาอยู่ตี้หลักหน่วย 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง เจ็ดคงที่ 9 บวก 2 เป๋น 1 1 บวก 9 เป๋น 0 0 บวก 3 เป๋น 3 3 บวก 4 เป๋น 7 7 บวก 7 เป๋น 4 4 บวก 7 คงที่ก็ได้ 1 ต่อมาออก 31 เลข 1 มาอยู่หลักหน่วย 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง เจ็ดคงที่ 0 บวก 1 0 บวก 1 เป๋น 1 1 บวก 2 เป๋น 3 3 บวก 0 เป๋น 3 3 บวก 4 เป๋น 7 7 บวก 4 เป๋น 1 1 บวก 7 คงที่ก็ได้ 8 ต่อมาเลขออก 89 เลข 8 เข้ามาอยู่หลัก 10 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 3 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 7 คงที่ 0 บวก 9 เป๋น 9 9 บวก 3 เป๋น 2 2 บวก 9 เป๋น 1 1 บวก 7 เป๋น 8 8 บวก 6 เป๋น 4 4 บวก 7 คงที่ก็ได้ 1 ต่อมาเลขออก 21 เลข 1 มาอยู่หลักหน่วย 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 3 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 7 คงที่ 3 บวก 1 เป๋น 4 4 บวก 3 เป๋น 7 7 บวก 0 เป๋น 7 7 บวก 4 เป๋น 1 1 บวก 6 เป๋น 7 7 บวก 7 ก็ได้ 4 ต่อมาเลขออก 46 เลข 4 มาอยู่หลัก 10 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 3 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 7 คงที่ 4 บวก 6 เป๋น 0 0 บวก 0 เป๋น 0 0 บวก 5 เป๋น 5 5 บวก 6 เป๋น 1 1 บวก 0 เป๋น 1 1 บวก 7 คงที่ก็ได้ 8 ต่อมาเลขออก 28 เลข 8 มาอยู่หลักหน่วย 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 3 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 7 คงที่ 6 บวก 8 เป๋น 4 4 บวก 3 เป๋น 7 7 บวก 2 เป๋น 9 9 บวก 6 เป๋น 5 5 บวก 7 เป๋น 2 2 บวก 7 คงที่ก็ได้ 9 ต่อมาเลขออก 94 เลข 9 มาอยู่หลัก 10 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 3 หนึ่งครั้ง 100 ครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 7 คงที่ 4 0 บวก 4 เป๋น 4 4 บวก 7 เป๋น 1 1 บวก 2 เป๋น 3 3 บวก 0 เป๋น 3 3 บวก 3 เป๋น 6 6 บวก 7 ก็ได้ 3 เปลี่ยนปากกาแป๊บนึ่งนะเจ้า ได้เลข 3 ต่อมาเลขออก 37 เลข 3 มาอยู่หลัก 10 เดี๋ยวเฮาจะมาหาในงวดของวันตี้ 1 เดือน 10 นะเจ้า ว่าเฮาจะได้หลักใดมา ไปเซาะหาเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเจ้า 10 บนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้ 2 หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้ 3 หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้ 4 หนึ่งครั้ง 7 คงที่ 6 บวก 7 เป๋น 3 3 บวก 3 เป๋น 6 6 บวก 9 เป๋น 5 5 บวก 0 เป๋น 5 5 บวก 4 เป๋น 9 9 บวก 7 คงที่ ก็ได้เลข 6 เฮาจะมารอลุ้นกั๋นนะเจ้า ว่างวดของวันตี้ 1 เดือน 10 จะมีเลข 6 มาหื้อเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นอยู่ก่อนะเจ้า ท่านใดตี้ชื่นชอบเลข 6 ก็หาแหมตั๋วเข้าใส่นะเจ้า แต่ละคนชอบบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า แต่ของแม่ยายแมวนี่ งวดนี้แม่ยายแมวชอบกู้ 61 นะเจ้า ถ้าใผตี้ชื่นชอบก็ลองตวยกู้ 61 65 ดูนะเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะเจ้า ก็ขอบคุณ FC ตี้ฮับชมและติดต๋ามหื้อกำลังใจ๋แมวมาตลอดนะเจ้า บ่ว่าหวยจะเข้าหรือบ่เข้าก็ยังยืนเคียงข้างกั๋นตลอดมานะเจ้า ขอบคุณเจ้า